อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาฮินะห์มะดุฮูวะนัสตะอีนุฮูวะนัสตัฆฟิรุฮ์ วะนะอูซุบิลลาฮิมินชุรูริอันฟุซินา วะมินซัยยิอาติอะอ์มาลินา มันยะฮดิฮิลลาฮุฟะลามุฎิลละละฮ์ วะมันยุฎลิลฟะลาฮาดิยะละฮ์ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ได้ไว้ชีวิต พวกเราได้มาถึงวันจุมอะห์อีกครั้งหนึ่งนะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย อิตตะกุลลอฮ์จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ฝังลึกอยู่ในหัวใจทุกเวลานาที ไม่ว่า จะด้วยกายด้วย วาจาด้วยใจ เราจะต้องนำเนินดำเนินไป ด้วยความอิตตะกุลลอฮ์ พี่น้องครับ วันนี้จะ กล่าวคุตบะห์กับพี่น้องในเรื่องของ มารยาท นะครับเพราะว่าอิสลาม ศุกร์ที่ผ่านมาผมก็ได้คุตบะห์กับพี่น้อง ว่าอิสลามประกอบด้วยสามหลักใหญ่ๆหนึ่งอีมานการศรัทธา สองอิสลามการปฏิบัติ สามอิห์ซาน การมารยาท นะครับ ทีนี้วันนี้จะก็กล่าวถึงเรื่องมารยาท มารยาทนะครับ ศูนย์รวมของมารยาท คือเรามารยาท ตรงต่ออัลลอฮ์ นะครับมารยาทตรงต่ออัลลอฮ์ ไม่ว่าเราจะมารยาทกับพ่อแม่ก็ตาม มารยาทกับครูบาอาจารย์ก็ตาม มารยาท ต่อมัสยิดก็ตาม มารยาท ต่อผู้นำก็ตาม มารยาทต่อสังคมก็ตาม และอื่นๆที่จำเป็นจะต้องใช้มารยาททั้งนั้น เพราะหากว่า เราขาดมารยาท เราก็ขาดส่วนหนึ่งของ องค์ประกอบอิสลาม เพราะนั้นเราต้องตระหนักในเรื่องของมารยาท เป็นสิ่งสำคัญ นะครับ หากเราทำอะไร ดำเนินการอะไร ปฏิบัติอะไร ที่ขาดมารยาท เหมือนกับเราเอาน้ำใส่ขวด แล้วก็ไม่ปิดฝา น้ำนั้นมีโอกาสจะไหลบ่า ออกจากขวดนั้นได้ เพราะนั้น องค์ประกอบส่วนที่สามมารยาท ในการถือปฏิบัติอิสลามนี้ชื่อว่าเป็นสิ่งสำคัญเปรียบเสมือนปิดโดยฝาขวดอย่าให้เออน้ำมันออกจากขวด นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ จะขอกล่าวคุตบะห์ แค่สั้นๆนะครับ จะยกมาสัก เอ่อ หนึ่งสองสามมารยาท มารยาทต่ออัลลอฮ์ แสดงว่าทุกเวลานาทีเราจะเดิน เราจะพูด หัวใจ ของเราเนี่ยจะต้องมีมารยาทกับอัลลอฮ์ เดิน ด้วยอัลลอฮ์ การเดินของเราเนี่ย เราต้องเดิน แบบมีความรู้สึก ว่าเราเดินบนแผ่นดินของอัลลอฮ์ นะครับเดินบนแผ่นดินของอัลลอฮ์เดินโดยตีนที่อัลลอฮ์ให้มา เพราะนั้นเราต้องเดิน อย่างมีมารยาท นะครับ เดินอย่างมีมารยาท เดินมามัสยิด เดินไปหาริสกีของอัลลอฮ์ เดิน ผู้ที่ อาวุโส ผู้ที่ มี บุญคุณ กับเรา เช่นพ่อแม่ พ่อแม่เราต้องมีมารยาท เดินเข้าไปหาพ่อแม่ เดินแบบไหน เป็นมารยาทให้เป็นมารยาทที่ดีให้เป็นมารยาทที่สวยงาม ในรูปแบบของอิสลาม นะครับ เดินต่อหน้าพ่อแม่ เดินต่อหน้าผู้นำ เดินต่อหน้าครูบาอาจารย์ เดินในมัสยิด ทุกการเดินต้องมีมารยาทมุ่งตรงไปหาอัลลอฮ์ ถ้าเราเดินได้ดี เราจะได้มีผลตอบแทนที่ดี ถ้าเราเดินได้ไม่ดี เราก็จะได้ผลตอบแทน ที่ไม่ดี นะครับ การอิบาดะห์ เราต้องอิบาดะห์ด้วยความบริสุทธิ์ใจมีมารยาทต่ออัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นจะ นำพูดถึงเรื่องมารยาทต่อมัสยิด เรามามัสยิด เราก็ ก้าวโดยตีนขวา อย่างตีนขวาเข้ามาก่อน ไม่ใช่ว่ามา อย่าง เราไม่คำนึงว่า เราจะอย่างตีนไหนเข้ามัสยิดก่อน ต้องคำนึง อย่างตีนขวาเข้ามามัสยิดก่อนนั่นคือมารยาท อย่างตีนซ้ายออกจากมัสยิด เพราะอะไรล่ะ ก็เอาตามสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่รอซูลทำอะไรนะ จะทำข้างขวาก่อน แม้แต่ใส่เสื้อใส่ผ้าก็จะใส่แขนขวาก่อน ถ้าเป็นเราหนุ่งกางเกงก็ต้องหนุ่งเท้าขวาก่อน อาบน้ำละหมาดล้างข้างขวาก่อน มันหญิงเสียเหลือเกินเราเข้ามัสยิด ซึ่งเป็น มิมบูยูติลละ เป็นบ้านของอัลลอฮ์ เราต้องหยาง ด้วยเท้าขวา เข้ามัสยิดตามด้วยเท้าซ้าย นี่คือมารยาท มารยาทกับมัสยิด แต่ที่มารยาทกับมัสยิดก็เพื่ออัลลอฮ์ เพราะมัสยิดมิมบูยูติลละ ได้ฉายาว่าเป็นบ้านของอัลลอฮ์ นะครับ เข้ามาในมัสยิด อย่าเข้า เหมือนอย่างเข้าอาคารอื่นๆเข้ามัสยิดต้องมีการตะฮิยะตุลมัสยิด ต้องมีละหมาดสองรอกะอัตเป็นสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในขณะคุตบะห์รอซูลยังเน้นย้ำ ผู้ที่เข้ามาไม่ละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดรอซูลยังใช้ให้ลุกขึ้นละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิด เพราะนั้น เข้ามัสยิดมารยาท ของการเข้ามัสยิด ก็คือการอย่างตีนขวาและตะฮิยะตุลมัสยิดและก็นั่งลงเนียดอิอ์ติกาฟ ในมัสยิดไม่ว่าจะวันศุกร์หรือวันไม่ศุกร์ก็ตาม ถ้าเราประสงค์ จะปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เข้ามาในมัสยิด อย่าได้พูดคุยเรื่องการดุนยาที่ไม่เกี่ยวข้องกับอิบาดะห์ ถ้าจะใช้โทรศัพท์ในมัสยิด ก็ต้องใช้ไปในเรื่องของศาสนาในเรื่องของอิบาดะห์ เช่นเราเลยอัลกุรอาน นะครับเช่นเราเลยอัลกุรอาน ไม่ได้เลยสิ่งอื่น <coughs> จาก อิบาดะห์ อาจจะฟังการบรรยายของอาจารย์ คนหนึ่งคนใด <coughs> โดยการที่เราเปิดเบาๆเมื่อไม่มีคนมามาก ก็ไม่ได้เสียหาย หรือเราจะเปิดกุรอาน ในโทรศัพท์เพื่อจะฟังในขณะที่เรานั่งอิอติกาฟ อันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นการเราให้เกียรติ ให้ตาฮิยะห์ ให้เกียรติกับว่าตาฮิยะห์เนี่ยให้เกียรติ นะครับตาฮิยะตุลมัสยิด ละหมาดตาฮิยะตุลมัสยิดละหมาดให้เกียรติกับมัสยิด แต่เรามาสุญูดกับอัลลอฮ์ เพราะมัสยิดแปลว่าสถานที่สุญูด สุญูดใครล่ะสุญูดอัลลอฮ์ นะครับ ตาฮิยะห์หรือตาฮิยะตุลมัสยิด มีผู้แย้งว่าละหมาดตาฮิยะตุลมัสยิด มันไม่มี แต่จริงๆแล้วละหมาดนั้นมันมีแต่คำว่าตาฮิยะตุลมัสยิด มันไม่มี นะครับมันไม่มี ทีนี้อาเลมอุลามะ เขาได้เอาคำนี้มาใช้ ในการทำละหมาด สองรอกาตขณะที่เข้ามัสยิดนั้นใช้คำว่าตาฮิยะตุลมัสยิด ให้เกียรติมัสยิด ให้เกียรติมัสยิดเข้ามัสยิดเราต้องทำสิ่งที่ ดีเลิศที่สุดก็คือสุญูดอัลลอฮ์ ไม่ใช่สุญูดมัสยิด สุญูดอัลลอฮ์โดยการให้เกียรติ เลยเอาคำตาฮิยะห์ หรือตาฮิยะตุลมัสยิดมาอยู่ข้างหน้า นะครับ คำว่าตาฮิยะห์นี่เอามาจากไหนพี่ ตาฮิยะห์ก็เอามาจากอัลกุรอาน ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กล่าวเอ่ยถึงคำตาฮิยะห์ ท่านอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่า อิซาฮุยยีตุม วะอิซาฮุยยีตุมบิตะฮิยะตินอันนี้ เมื่อมีการ ให้เกียรติแก่พวกเจ้า อันนี้ไม่เกี่ยวกับตะฮิยะตุลมัสยิดนะแต่ว่าคำตะฮิยะห์เนี่ยมาจากอัลกุรอาน เมื่อมีผู้ให้เกียรติกับพวกเจ้า ฟาให้อยู่ พวกเจ้าจงให้เกียรติกับเขา เช่นการให้สลาม เขาให้เกียรติเราเขาให้สลามเรา โดยการอัสสลามุอะลัยกุม นั่นคือการให้เกียรติแบบอิสลาม ให้เกียรติแบบอิสลามนั่นก็คือมารยาท พอพี่น้องมุสลิม ด้วยกันให้เกียรติโดยการ อัสสลามุอะลัยกุมกล่าวสลามให้เขา อัลลอฮ์ใช้ ใช้ด้วยคำว่าให้เกียรติ คำว่าให้เกียรตินี่ผมจะยกคำว่าให้เกียรติ ฟะฮัยยูบิอัฮซะนะมินฮา แต่การตอบกลับของผู้ที่ได้รับการให้เกียรติได้รับการให้สลามนั้น รับให้มันสวยรับให้มัน ยาวกว่าที่เขาให้เรา ถ้าเป็นสลาม ก็อัสสลามุอะลัยกุมขอความสุขสันติจงมีบนพวกเจ้า ก็ให้เราแค่นั้นหรอก แต่อัลลอฮ์บอกว่าบิอะฮซะนะมินฮา ให้ตอบกลับไปให้สวยกว่านั้นให้มากกว่านั้น ว่าเปลือละของที่สวยกว่านั้นมากกว่านั้น ก็คือเราต้องต่อไปอีกนิดอีกอีกนิดนึง ว่าอะลัยกุมุสสลาม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ หรือว่าบารอกาตุ นั่นคือสวยกว่า แต่จริงเขาให้มาแก่อัสสลามุอะลัยกุม ก็ความสุขสันติจงมีบนพวกเจ้า พวกเจ้านี่หมายถึงว่าเขามาคนเดียวกับพวกเจ้าเรารวมกับมาลาอิกะฮ์ที่เดินมาพร้อมกับคนคนนั้น ใช้คำว่ากุ้ม แต่ว่าคนเดียวนั่นแหละ ก็ให้เรา อัสสลามุอะลัยกุม ขอความสุขสันติจงมีบนพวกเจ้าเราตอบว่า ให้ดีกว่าให้ดีกว่านั้นเราบอกให้ดีกว่านั้นวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์เพิ่ม เราะห์มัต ให้อัลลอฮ์ให้เราอ่าขอและความสุขสันติ จงมีบนพวกเจ้าเช่นกันและความเราะห์มัตความเมตตาและความบารอกัตความสิริมงคล เราเพิ่มไว้เมตตาและสิริมงคล และบารอกัตอันนั้นแหละ คือเพิ่มให้เรา ให้ตอบเพิ่ม อัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกไว้แบบนั้นเพราะนั้นเราได้ คำว่าตะฮิยะห์คือการให้เกียรติ มันสำคัญการที่ให้เกียรติเราพบเพื่อนพี่น้องมุสลิมด้วยกันเราก็ให้เกียรติเขา อัสสลามุอะลัยกุม เราก็ต้องให้เกียรติตอบกลับว่าอะลัยกุมุสสลาม เท่านั้นก็ได้หรือ ว่าเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ดีอันนั้นเกินดี นี่คือการให้เกียรตินี่คือมารยาทอิสลาม นะครับมารยาทมารยาทอิสลาม เพราะฉะนั้น การให้เกียรติ มัสยิดเนี่ยก็คือ โดยการละหมาดสองรอกะอาตเลยนักวิชาการอุลามะก็เอาคำว่าตะฮิยะห์มาอยู่ข้างหน้าอันที่จริง เราไม่ใช่เนียดว่าเคารพมัสยิดนะอย่าไปเนียดว่าเคารพมัสยิด ต้องเคารพสุญูดอัลลอฮ์แต่ ให้เกียรติกับมัสยิดคือละหมาด สองรอกะอาตเพราะว่ามัสยิดแปลว่าสถานที่สุญูด อาจจะมีความหมายถึงว่ามัสยิดคือสถานที่อิบาดะห์ ไม่ใช่ละหมาดอย่างเดียว สอนเรียนประชุม สอนเรียน หรือประชุม บรรยายและต่างๆที่เป็นอิบาดะห์ ก็อยู่ในเครือข่ายคำว่ามัสยิดเพราะเราทุกสิ่งที่ทำนั้นในมัสยิดที่เป็นอิบาดะห์นั้นถือว่าอยู่ในเครือข่ายคำว่ามัสยิด เคารพต่ออัลลอฮ์ สุญูดต่ออัลลอฮ์แต่สุญูดคือละหมาดแต่เคารพเคารพก็คือเราอิบาดะห์ต่างๆในมัสยิด นั่นถือว่าเคารพอัลลอฮ์ สุญูดอัลลอฮ์ ไม่ได้สุญูดมัสยิด ไม่ได้สุญูดสิ่งอื่นจากอัลลอฮ์เพราะนั้นมารยาท เป็นสิ่งสำคัญมาก ให้พี่น้องต้องรักษาโดยเฉพาะ มารยาท ต่อพ่อแม่ นะครับมารยาทต่อพ่อแม่ พี่น้อง อะไรต่างๆเนี่ยเราต้องมีมารยาทต้องมีการผูกพัน ฮูบุงภาษามาอยู่ว่าฮูบุงรอฮิมพยายามเชื่อมต่อระหว่างพี่น้องที่คลานตามกันมา อย่าให้ขาดตอน <coughs> โดยการเยี่ยมเยียนให้สละหรือโตห้ากันช่วยเหลือกัน ให้อยู่ในรูปแบบมารยาท อิสลามที่เราไม่ทอดทิ้งกันนะครับเพราะฉะนั้นขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรด ให้ฮิดายะห์แก่หัวใจของพวกเราทุกคน ได้คิดใช้มารยาทอิสลามให้เกิดสวยงามแก่ตัวเราและสังคม ขออัลลอฮฺจง ตอบรับในการ ข้อวิงวอนข้อพร ในครั้งนี้อามีน อะกูลุกอลีฮาซา ฟัสตัฆฟิรุลลอฮัลอะซีม ลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม